คุณซุงสตาวินใช่ไหม
ค่ะ
คนที่ให้ยืมเงินคนแรกเนี่ยเขาก็มารายการโหนกระแสเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มาพูดคุยเรื่องราวมันเป็นยังไงก็เล่ามาทั้งหมดเลยจนกระทั่ง พี่หนุ่มก็เซอร์ไพรส์ถึงสร้อยโลตัสอาร์สเดอะวีฟอะค่ะ เจอของจริงแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีคนอีกคนหนึ่งที่มีชื่อตูนก็ติดต่อมาทางคุณเมย์บอกว่าสร้อยสีเขียวอะไรนะอยู่ที่เธอแล้วก็พร้อมนำมาคืนให้แล้วคุณตูนก็เล่าบอกว่าเป็นคนที่รับสร้อยอันเนี้ยเอาไว้เองเพราะว่าอยากจะช่วยคุณดิวแล้วก็รับไว้ในราคา8ล้านบาทแล้วก็รู้จักดิวเนี่ยผ่านรุ่นน้องนะคะ
จาก26
เพื่อที่จะทำธุรกิจกันแล้วเมื่อวานคุณตูนเขาก็
แล้วคุณตูนคือใครอ่ะ
คือเป็นผู้หญิงคนนึงเนี่ยแหละแล้วก็เคยคิดว่าจะทำธุรกิจร่วมกับดิว
แล้วไหนตอนแรกเห็นบอกว่ารมต.
รมต.ก็คือว่าไปเอาเงินจากรมต.มาให้ดิวคือตูนเนี่ยไปเอาเงินจากรมต.มาให้ดิวซึ่งตอนเนี้ยเอ้ยโซเชียลก็ไป ค้นแค่ตูนเป็นใครรมต.เป็นใครนะไปยุ่งเรื่องเขาอีก
เนี่ย ก็เอาไว้แต่แล้ว
ก็ประมาณอย่างนั้นไม่ใช่หมายถึงว่าโซเชียลแต่สืบโซเชียลลองฟังเสียงตูนค่ะมีแต่เพราะเสียงนะเพราะเขาไม่ขึ้นไปนั่ง
ก็อยากรู้หนัก อ๋อ
คุณตูนยืนยันว่าคุณตูนเป็นคนครอบครอง สร้อยเส้นนี้ไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่นะครับ
ค่ะ
คุณรับไปในราคาเท่าไหร่ครับ
8 ล้านค่ะ รู้จักคุณดิวผ่านรุ่นน้องเพื่อจะทำธุรกิจร่วมกันนะคะ คือทำการค้าต่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้มีโอกาสพูดคุยกันมาตลอด เชื่อคุณดิวมาตลอดว่าสร้อยเส้นนี้เป็นของคุณดิว
คุณจ่ายเป็นเงินสดหรือโอนเข้าครับ
หนูรวบรวมเงินสดให้
รวบรวมเป็นเงินสดให้นะทำไมถึงจ่ายเป็นเงินสดครับทำไมถึงไม่โอนเข้า
ใช่ค่ะ เพราะว่า คือไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นค่ะ ต้องใช้เวลา
คุณได้มีการทำสัญญาไว้ไหมฮะ
จริงๆจะบอกเป็นความผิดพลาดของตัวเอง ไม่ได้ทำสัญญาเลย แต่ว่าใช้เป็นแชทในการคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของก็อยู่ที่บ้านตูน แต่ว่าคุณดิวอาจจะไม่ได้ทราบหรือยังไงตูนไม่แน่ใจ แต่ว่าของอะอยู่กับตูน
ครับ
ค่ะ
ขออภัยนะฮะคุณรู้จักรัฐมนตรีท่านหนึ่งที่มีอักษรย่อพอพานไหม
ต้องบอกว่าใครๆก็รู้จักค่ะ
ที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้นะ
ตูนจะบอก
ส่วนตัวรู้จักไหมโดยส่วนตัว
ส่วนตัวไม่ได้สนิทค่ะ
แต่รู้จัก
รู้จักค่ะ
สิ่งที่คุณกำลังบอกมาเนี่ยคุณไม่ได้บังให้กับรัฐมนตรีบางท่านใช่ไหม
ไม่บังค่ะ บังทำไม เพราะว่าถ้าวันเนี้ยเอ่ยว่าเป็นของรัฐมนตรีแล้วเงินตุนที่ตุนจ่ายไปอ่ะมันก็ไม่มาตกที่ตุนสิคะพี่หนุ่ม
น่ะ
เดี๋ยวก่อน
เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนให้ไปเพราะว่าในอนาคตเขาว่าจะทำธุรกิจร่วมกันแล้วก็เลยให้เงินไปง่ายๆแบบนี้แต่เมื่อวานเขาก็มาแสดงความบริสุทธิ์ใจโดยคืนสร้อยแล้วเดี๋ยวเรื่องของแบบว่าจะไปทำ
8 ล้าน
8ล้านกันยังไงกับคุณดิวเนี่ยเดี๋ยวก็ไปจัดการกันเอาเองอะ
ก็ไปกับ ก็เป็นตามที่พี่เมย์ได้พูดแต่แรกว่าอยากให้มาออกมาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่เมื่อวานมาหลายเจ้า
ซึ่งเขาจะได้จาก
คุณดิวไหมเหรอ
นี่ตอนนี้ของใกล้ครบแล้ว
ไม่รู้เพราะเขาจะต้องเซ็นเป็นแบบว่าเหมือนสัญญากู้ยืม เป็นกู้ยืมเงินกันแต่คนนี้เขายอมเพราะว่าอะไรป่ะเพราะหนึ่ง
ซึ่ง เขาก็ยอมเสี่ยงว่าไม่รู้ว่าจะยังไง
ใช่เขาก็ต้องไปเพราะว่านี่มันเป็นของที่มีเจ้าของไงส่วนอีกเจ้าหนึ่งก็เป็นร้านเรียกว่าเป็นร้านเหมือนกับ
แต่มันก็ต้องนั่นแล้วล่ะ
รับจำนำของแบรนด์เนม
รับจำนำของแบรนด์เนมค่ะส่วนร้านนะเขาก็จะตกใจนิดนึงก็คือจะดูว่าหนึ่งก็เคยไม่รู้จะตอบยังไงเพราะว่าก็ตกใจเหมือนกันแต่เมื่อวานนี้ก็ยอมที่จะแบบคืนของ แล้วก็เดี๋ยวก็คงก็ไปทำเป็นบุคลีอีกเส้นหนึ่ง
บูกาลี อีกเส้นหนึ่ง
อันนั้นก็น่าจะ หลายล้านอยู่นะ
16 ล้าน
หมายถึงรับไว้อะ
ตอนรับซื้อรับเท่าไหร่
รับตอนรับเท่าไหร่ไม่แน่ใจเหมือนกันทีนี้เมื่อวานเพจอีซอขยี้ข่าวก็นี่ยังคงเดินหน้าแฉต่อเนื่องค่ะ
ยังไงแม่
เมื่อวานเพจเนี่ยมีการโพสต์ภาพรถยนต์ออดี้สีขาวอ่ะเดี๋ยวจะได้เห็นนะแล้วก็มีข้อความบอกว่าไปติดต่อทางโชว์รูมรถมือสองเพื่อขอถ่ายรูปเฉยๆแล้วเปลี่ยนป้ายทะเบียนเป็นป้ายแดงนะแล้วก็มีคอมเมนต์ใต้ภาพด้วยการโพสต์ข้อความเพจขายรถและเขียนข้อความว่าเรื่องนี้ไปเช็คข้อมูลได้เลยค่ะ แต่ว่ารู้ไหมว่า
จริงเหรอเช็คได้เหรอ
นี่ไงแต่ว่ารู้ไหมว่า <coughs> มีเจ้าของเต็นท์รถน่ะเขาออกมาบอกเลยว่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน
เออ เนี่ย
คุณเซบาสเตียนซื้อจริงๆ
นี่ไง
เนี่ยแต่คนที่ไปให้ข้อมูลเนี่ยคือเป็นคนขับรถเก่าที่เคยมีประเด็นกันแล้วก็คงให้ออกเกี่ยวกับเรื่องของเวลาการมาทำงานอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเหมือนกับไป คนซ้ายเนี่ยค่ะคนซ้ายเนี่ยคนรูปซ้ายเนี่ยนะแล้วเหมือนกับไปบอกว่าผมเป็นคนขับรถไปคืนที่เต็นท์เองแหละครับมันก็ยิ่งไปตอกย้ำให้คนชาวเน็ตเนี่ยเข้าไปซ้ำนึกออกไหม
หมายถึงคนขับรถเก่าคือคน
คนขับรถเก่าของน้องดิวกับคุณเซบาสเตียนแล้วไปตอกย้ำภาพที่เพจลงประมาณว่าผมนี่แหละครับเป็นคนขับรถไปคืนเต็นท์เองมันก็เลยยิ่งไปทำให้แบบคนในโซเชียลเนี่ยเข้าไป
นี่ไง
ซ้ำ
แต่ก่อนอื่นต้องฟังก่อน
แต่จริงๆเขาซื้อจริง
ใช่เราเลยจะบอกว่าบางทีมันมีสองด้านเราต้องให้ความยุติธรรมเขาด้วยนะซึ่งเจ้าของเต็นท์รถคันนี้เขาออกมาบอกเลยว่าเนี่ยคือคนเนี้ยคุณคนนี้เขาเป็นเจ้าของเต็นท์รถเขาออกมาบอกเลยว่าเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับคุณเซบาสเตียนซื้อจริงๆครับแล้วหลังจากนั้นอาจจะไม่ชอบใจแล้วก็ค่อยมาขายคืนแต่ตอนซื้อเนี่ยซื้อจริงๆครับ
ซื้อจริงๆการซื้อขายเกิดขึ้นจริงไม่ได้แค่มาแอปถ่ายรูป
ซื้อจริงๆไม่ นะคะ
แต่คนไปตีความว่าแอปถ่ายถอดไปไม่ใช่
ใช่ แล้วล่าสุดเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ย้เมื่อประมาณ1
โอ ย
ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยค่ะคุณดิวนี่เขาก็นี่แล้วก็อีซอก็มาขอโทษใช่ไหมขอโทษที่ข้อมูลผิดพลาดแต่เธอเข้าใจไหมก่อนที่จะมีการขอโทษข้อมูลผิดพลาดข้อมูลมันถูกส่งออกไปแล้ว
ใช่
แล้วคนโซเชียลก็แบบไปซ้ำเขาแบบว่า
ไปลุมแล้วอ่ะเนอะแม่
ไม่หยุดแล้วอะไรเงี้ยจนเมื่อประมาณชั่วโมงนึงที่ผ่านมาค่ะน้องดิวเขาหลังจากไม่ได้โพสต์นานเขามีการแชร์โพสต์ของเจ้าของเต็นท์รถเนี่ยค่ะ แชร์เฉยๆนะคะไม่ได้พูดอะไรแต่เหมือนกับว่าถ้าลองเอาใจเขามาใส่ใจเราว่าถ้าเราเป็นดิวอริสราเราคงรู้สึกว่า
ณวันนี
โอ้ฉันไม่ไหวแล้วนะอันเนี้ยมันเป็น
้
อันนี้ใช่อันนี้ใช่ไหม
ข้อมูลที่ผิดพลาด
คืออันไหนที่มันถูกเนี่ย
ขายเองจ่ายเอง
ก็ว่ากันไปตามถูก
ค่ะ
หมายถึงว่าถ้าตามข้อเท็จจริงแต่อันเนี้ยมันเป็นข้อมูลที่ผิดแล้วคนอ่ะ
ถูก
ไปลุม
ก็ไปบอกว่าเนี่ยเธอเนี่ยโอ้ทำเป็นคอนเทนต์ตลอดเลยแต่โอ้โหก็ว่าเขาอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนที่จริงก็ต้องแชร์ให้เขาเนาะ
ถูกต้อง
อ๋อก็อันนี้ส่วนที่จริง
ไอ้ส่วนที่จริงเราต้องให้ความเป็นธรรมเขาอันนี้เราก็พูดตรงๆเลยทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเขาบอกว่าภาพที่ มีคนถ่ายอันนี้ก็แฉเหมือนกัน
ยังไงแม่
ย้อนกลับไปนะเขาบอกว่าตอนดิวอริสราออกมาเปิดโปงเว็บพนันน่ะที่มีอดีตแฟนน่ะร่วมอยู่ด้วยจำได้ไหมตอนนั้นที่888นะสมัยก่อนที่เราอ่านข่าวเนี่ยตอนนั้นเพจเหยื่อ V2 มีการเอาคลิปเซบาสเตียนลีเนี่ยที่เคยโพสต์กับข้อความระบุว่าตำรวจคุ้มกันไปยังคาสิโนอ่ะมาละมาเรื่อง
ก็คืออันนี้
มีภาพออกมาเป็นรูปคาสิโนบ้างไปรูปกินอาหารที่เสียมราชบ้างอะไรต่างๆบ้างรวมถึงภาพที่เจ้าตัวถ่ายกับคนไทยกลุ่มหนึ่ง ซึ่งบางคนในภาพเนี่ยมีชื่อพัวพันกับเรื่องเว็บพนันค่ะแล้วก็มีภาพทหารอาวุธครบมือมีการถ่ายภาพร่วมกับเจ้าพ่อบ่อนคิงโรมันแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าเจ้าตัวเนี่ยก็คือตัวคุณเซบาสเตียนเนี่ยทำธุรกิจอะไรกันแน่ตอนนั้นดิวออกมาบอกว่าสามีเป็นนักธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ขณะที่บรรดาแฟนคลับก็ยกย่องในความกล้าหาญของดิวแล้วก็ไปถล่มคนที่สงสัยเละเลยนะฮะท่ามกลางข่าวลือใดๆต่างๆนานาเมื่อคืนคุณเซบาสเตียนโพสต์ครั้งแรก
อืม
หลังจากที่เมื่อวานนี้เราอัปเดตไปว่าเหมือนลบ
ลบหรือซ่อนไม่รู้
หรือซ่อนอะไม่มีรูปเลย
ในโพสต์เขาบอกเขาว่าไม่ได้ลบเขาบอกเขาซ่อน
อืม
แล้วลองอ่านโพสต์ของคุณเซบาสเตียนเนี่ยก็น่าเข้าใจเขานะเขาบอกว่าถึงเพื่อนๆทุกคนช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวมากมายเกี่ยวกับผมที่ถูกบิดเบือนเกินความจริง หรือเขียนขึ้นเพื่อสร้างความบันเทิงและดึงดูดความสนใจเนาะ ผมต้องการชี้แจงว่าทำไมผมถึงได้เก็บโพสต์บนอินสตาแกรมของผมไว้ทั้งหมดเขาวงเล็บว่าเขาไม่ได้ลบ
เอาเก็บ
เหตุผลเพราะว่าผมไม่ได้โพสต์อะไรเองในช่วง2 ปีครึ่งที่ผ่านมาโพสต์เฉพาะสตอรี่ผมไม่อยากแชร์สิ่งเหล่านั้นให้สาธารณชนเห็นอีกต่อไปผมเบื่อกับการเห็นรูปภาพของลูกๆรูปภาพพ่อแม่และตัวผมเองถูกนำไปใช้สร้างข่าวปลอม ความเป็นจริงเราเป็นคนที่ต้องการความเป็นส่วนตัวมากต่างจากดิวเขาบอกงี้นะผมเชื่อว่าทุกคนสมควรได้รับความเป็นส่วนตัวแม้แต่คนสาธารณะอย่างดิว ในขณะที่การอยู่ในสายตาของสาธารณชนเนี่ยอาจมาพร้อมความคาดหวังบางประการแต่สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่าเรายังคงเป็นบุคคลที่มีสิทธิ์ในพื้นที่ส่วนตัวไม่มีใครควรจะถูกเปิดเผยชีวิตส่วนตัวโดยไม่ได้รับความยินยอม ผมเข้าใจดีว่าทำไมผู้คนถึงสนใจตัวผมแต่ผมต้องชี้แจงว่าผมรู้เรื่องทุกอย่างจากข่าวเหมือนกับทุกคน ผมต้องแยกแยะความจริงจากเรื่องโกหกซึ่งเป็นกระบวนการที่เหนื่อยและใช้เวลามากและหนึ่งในข้อกล่าวหาที่ไร้สาระที่สุดที่ผมถูกกล่าวหาคือการมีส่วนร่วมในเรื่องที่ผิดกฎหมายข้อกล่าวหาเหล่านี้เป็นเรื่องเท็จและไม่มีมูลความจริงเลยเขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเขาถูกโยงไปกับการพนันออนไลน์จากนั้นก็ถูกโยงไปกับศูนย์บริการคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงและตอนนี้ผมถูกกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการขายอาวุธอย่างผิดเรื่องเหล่านี้ไม่มีความเป็นจริงเลยทุกคนที่รู้จักผมสามารถยืนยันได้ว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง แล้วก็พูดไปต่างๆนานาว่าเขาอาจจะผิดพลาดเพราะว่า ผมอวดความสำเร็จของตัวเองบ่อยเกินไป ในยุคที่สังคมออนไลน์ครองอำนาจผมไม่ตระหนักเลยว่ามันผิดแต่ตอนนี้ผมได้เรียนรู้บทเรียนแล้วและจากนี้ไปผมจะใช้ชีวิตอย่างเงียบๆและมุ่งมั่นที่จะอุทิศตนให้กับครอบครัวของผมเท่านั้น แล้วปิดท้ายด้วยดิวเป็นแม่ของลูกๆผมและเธอจะเป็นเช่นนั้นตลอดไปผมเชื่อว่าเธอจะทำสิ่งที่ถูกต้องในอนาคตและผมเชื่อว่าเธอจะขออภัยและสำนึกผิดในสิ่งที่ทำผิดไปและจะทำทุกวิถีทางเพื่อแก้ไขสิ่งต่างๆให้ถูกต้องเนี่ยอย่างเงี้ย
แต่เขาพูดแบบนี้ก็เหมือนยัง ยืน
ยืนข้าง
หยัดที่จะ เคียงข้าง
เคียงข้าง
ดิว
ใช่แต่ในฐานะอะไรก็แล้วแต่แต่เขาเชื่อว่าเขายังเชื่อว่าดิวภรรยาของเขาเนี่ย จะแก้ไขสิ่งเหล่านี้ในอนาคตจะแก้ไขมันถูกต้อง อันนี้ก็มีส่วนที่มันเป็นไปได้นะจริงๆบางคนก็จะมองว่า ดิวเขาก็ไม่ได้ทิ้งสักคนอย่างเรื่องของซุงอ่ะเขาก็จ่ายครบนะเรื่องของคุณแทมที่เป็นตัวกลางที่พาเขาไปยืมตังซุง
ขาดอีกล้านหนึ่ง
เขาก็จ่ายเกือบจะหมดละเหลืออีกล้านหนึ่งไม่ว่าเรื่องใดๆอย่างเช่นเรื่องต่างหูที่มันมีประเด็นว่าที่เขาเอาไปวางไว้อะ
ปลอม
แล้วเขาเอาไปเช็ค
แม่เดี๋ยวนะ เรา ปลอมหรือไม่ปลอมอ่ะมันต้องดูน้ำเพชรไหมคือบางเราบางทีเราก็ไม่ได้ซื้อที่มันมีใบ certificate ที่เราสามารถ
เซอร์
ที่จะส่องแล้ว
เราอาจจะซื้อร้านป้าร้านเจ๊โดยที่ไม่มีใบ cer มามัน
ไม่มีไม่ออกใบ cer แต่มันก็ต้องตรวจได้ไหม
อันนี้เขาบอกเขาตรวจเขามีคนไปตรวจแต่ว่าตรวจแล้วแต่เขาไม่ได้ใช้คำว่าปลอมนะโซเชียลต้องฟังให้ดีๆก่อนเขาใช้คำว่า
ตรวจแบบ
มันไม่ได้ชี้แจงออกมาว่ามันเป็นเพชรจริงอะไรประมาณนี้
แท้เขาใช้คำว่าแท้อะ
ประมาณนี้
ก็เลยแบบ แต่ว่าคำหนึ่งที่ <coughs> คุณซุงพูดก็คือเหมือนพอทักไปเรื่องนี้ แล้วพี่ดิวขอมันก็เลยยิ่งแบบ
คุณดิวขอโทษ
แม่เข้าใจไหม
แม่เข้าใจเลยเพราะว่าเท่าที่ฟังดิวจากวันแรกที่มาออกที่พี่ดิวเขาโฟนเข้ามา
โทษ
พี่ดิวเขาจะมีวิธีการพูดที่แบบทำให้ทุกอย่าง soft ลงไปได้เลยอ่ะ
ทุกอย่างเลยแม่
แล้วคุณเมย์เขาก็เลยบอกว่าเขาไม่อยากคุยเพราะเขากลัวใจอ่อนไง เขาจะไม่มาแบบ ฟันธงว่าอะไรใช่หรืออะไรไม่ใช่แต่เขาบอกว่าเขาจะพยายามทำให้ดีที่สุดมันจะเป็นวิธีการพูดของเขาอะเนาะซึ่งจริงๆในโลกโซเชียลเมื่อกี้ก็ยังมีคำถามอีกนะว่าก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าเซบาสเตียนทำอาชีพอะไร
ก็จะเป็นอาชีพอะไรก็ไม่รู้
ก็บางทีก็ไม่ต้องรู้ก็ได้มั้ง
แต่บางอย่างมันก็ไม่ต้องรู้
บางทีก็แบบว่า
คือเขาอาจจะไม่สะดวกเพราะว่าเกิดพอบอกปุ๊บ โซเชียลเราเก่งอยู่แล้ว
เดี๋ยวไปตามอีก
สมมุติไปตามแล้วคราวนี้มันอาจจะไปถึงครอบครัวญาติพี่น้องรวมถึงผู้ร่วมธุรกิจที่เขา ไม่ได้อยากจะมายุ่งเลยเพียงแต่ฉันเป็นเพื่อนเธอเท่านั้นหรอ
ใช่ใช่หรือเปล่าเลย
หรือเปล่า
แล้วตอนนี้มันเป็นประเด็นที่บอกว่าครอบครัวเขาเป็นครอบครัวคนจีนแล้วก็มีหลายคนให้ความเห็นว่าครอบครัวคนจีนเนี่ยถ้าเกิดว่าอันนี้ไม่รู้ถูกหรือไม่ถูกนะคะถ้าเกิดว่ามีใครที่แบบเชื้อสายจีนหรือว่าเป็นครอบครัวคนจีนหรือว่าเป็นแบบแม่เนี่ยถ้ามีลูกสะใภ้อย่างเงี้ย
อันเนี้ย นั่นแหละ ยังไงแม่
เขาบอกว่าถ้าเป็นครอบครัวคนจีนถ้าลูกสะใภ้ทำแบบเหมือนเรื่องที่ทำให้ครอบครัวมัน เหมือนแบบเสียชื่อเสียงแล้วมีเรื่องเงินเรื่องทองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้ลูกชายเขาเนี่ยห่างออกมาก่อนหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ มีคนเข้าไปให้ความเห็นแบบนี้
อันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวกับเชื้อชาตินะจะชาติไหนก็ถ้าเราทำ
เราก็ต้องให้ลูกเราเฟดออกมาก่อน
อะไรให้เขา
ชาติไทยก็เป็นเหรอ
คือเราอาจจะยืน
อ้าวเนี่ยยังไม่มีลูกสะใภ้อะไรตอบไม่ได้
เราอาจจะยืนข้าง
อ๋อหรือว่าอ๋อโอเคจะบอกว่าถ้าชาติไทยไม่เป็นไรนะแม่เนาะถ้าลูกสะใภ้ทำ
เป็นสิ
เป็น
อะไรก็ไม่เป็นไร
เป็นสิโหตอนนี้ไม่พร้อมอ่ะแม่ไม่พร้อมเลยผมบอกไม่ได้เหมือนกัน
แต่เรา
แม่ดู
รอแพทว่าถ้ามันเคลียร์เสร็จอะมันอะไรมันก็อาจจะคลี่คลาย่
ใช อะไรมันการจะขี้ค่ะตอนนี้มันยังพูดอะไรเต็มปากไม่ได
เพียงแต่ตอนนี้มัน ไม่ได้
้
เข้าใจ
กูต้องให้เวลาเขานะบางเรื่องเนี่ย
ต้องให้เวลาที่เข้าใจหมายความว่าไอ้อย่างแพทอย่างเงี้ยสมมติเราไปรู้จักใคร
อืม อืม
สักคนหนึ่งที่สมมุติมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาเนี่ยแพทยังต้องถอยก่อนเลยแม่เพราะว่าแพทต้องโปรเทคลูกแพทอะ
อืม อืม
แพทมีลูกที่แพทจะต้อง ไม่ให้เขารับกระแสอะไรหรือครอบครัวเราไว้ก่อนอะไรเงี้ยก็ต้องปล่อยให้ คนของเราคนนั้นออกไปก่อนเพื่อไปแก้ปัญหา
อืม อืมอืม
ให้มันคลี่คลายเบาบางลงบ้าง
อืม
มันจะได้ไม่มีผลกระทบอะไรมากแพทว่าทางนั้นก็คงน่าจะ เป็นแบบนี้อยู่
คิดเหมือนกัน
นี่พูดในฐานะ แม่
แม่สามีด้วยจ้ะ
คุณแม่สามี แหม เขา พออย่างนี้นี่คือทั้งสอง
แต่แบบ 8 ขวบหนูยัง ไปไม่
ท่านเข้าใจความรู้สึกขึ้นมาเลย
ไม่แต่จะพูดอะไรอย่างหนึ่งนะไม่ว่าปัญหาอะไรก็แล้วแต่เราควรจะให้ช่องว่างเขาบ้าง ให้เวลาเขาบ้าง
รอดู
คือจะมาบีบคั้นอะไรให้เขาพูดตอนนี้หรืออะไรตอนนี้
การแก้ปัญหาเขาก่อน
คือยังไงเหรอ
ก็คงต้องรอดูเนาะ
คุณผู้ชมส่งมาคุณผู้ชมส่งมาที่สดใช่ไหมคะ
แม่
เดี๋ยวก็ว่ายังไงอะบู
เขาบอกว่ามีคนวงการเพชรออกมาบอกเลยว่าปลอม
อ่ะถ้าอย่างนั้นก็จบเพราะตอนแรกอ่ะแพทก็ไม่ได้อยู่ในวงการนี้ใช่ไหมแพทก็ไม่รู้เวลาส่องไปแล้วมันจะมีอะไรนะ บาร์โค้ด
บาร์โค้ด
ไม่ค่อยไม่รู้ไงแล้วว่าอ๋อมันส่องแล้วมันต้องมีบาร์โค้ดแล้วหรอ แต่ล่าสุด
เดี๋ยวคุณสุพัฒน์ต่างหูปลอมอยู่แล้วไม่ต้องปกป้องกันหรอกจ้าออกมาแฉตั้งไม่ได้ปกป้องจ้าไม่ได้ดูแฉจ้า
คนว่า ใช่จ้า
แล้วทีเมื่อวานดูแค่โหนกระแสเขาก็เลยยังพูดยังไม่ได้พูดเต็มปากเต็มคำใจเย็นๆใจเย็นๆนะจ๊ะ
ใช่จ้ายังไม่ได้ดูแฉจ้าใจเย็นๆนะจ้าเนี่ยหนึ่งในเม้นที่แบบว่าใจเย็นๆจ้า
ใจเย็นๆจ้า
เราต้องแบบเม้นกลางๆแม่เข้าใจไหมเทคนิคของเราคือเม้นกลางๆ
เราต้อง ถู
พอคดีพลิกอ่ะเราจะได้ไม่เจ็บ
ก
เราจะได้แผลเราจะแบบว่าเป็นรอยเบาๆนี่ใส่เบตาดีนเดี๋ยวก็หาย
<laughs>
แต่สมมติเราเม้นอะไรแบบแรงว่าปั๊บโอ้โหเดี๋ยวต้องเย็บแผลมันลึก นี่วิธีการแม่เราต้องเบาๆไว้ก่อนถึง
ค่ะ
เย็บเรื่องที่แบบไม่ใช่ของเราอีกเนาะ
เวลา
ใช
เจ้านั่นแหละจะเป็นอย่างนั้นละค่ะ
่ เดี๋ยวมันเป็นอย่าง
เดี๋ยวเก็บโค
คุณแม่
นั้นอีก
วต้าไว้เย็บเรื่องของเราเองดีกว่า
เก็บตายคุณแม่ใช่ค่ะใช่ซึ่งนี่แหละก็คือสรุปก็คือ ถ้าคนดูแฉ คือหมายถึงว่าแฉเนี่ยเขาแจงแล้ว ว่าคู่เนี้ย น่าจะไม่แท้
คืออันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานเนี่ยอันนี้ไม่ได้ดูแฉนะอันนี้ดูที่เขาตัดมานะ
อ่ะแม่เล่าหน่อย อ่ะแม่ด่าหน่อยสิ
เมื่อเช้านี้พอนั่งมาทำรายการเนี่ยก็ได้ดูรู้สึกว่าเมื่อวานนี้จะมีพี่มดดำ
อืม
มี พี่ใครมีใครบ้างอะมดดำมีมดดำแล้วก็มีเอมี่
อ่ะ
บอกว่าเอมี่เป็นเพื่อนของคุณแทม
อ๋อ
พอดีเอมี่เป็นเพื่อนของคุณแทมแล้วเอมี่ก็พูดถึงเพชรอันเนี้ยบอกว่า ถ้าดูด้วยตาเปล่าตอนนั้นน่ะซึ่งคุณแทมเขามีอะไรเขาก็มาปรึกษาเพราะเขาเป็นเพื่อนกันไงคุณแทมนี่คือคนกลางที่พาน้องดิวเนี่ยไปยืมตังกับซุง
อืม น่ะ
เพราะคุณแทมคือคนที่ซุงเนี่ยให้ความไว้วางใจใช่
ให้ความใช่
เอมี่บอกว่าเพชรเนี่ยมันดูด้วยตาเปล่ามันก็ไม่ได้แวววาวเป็นเพชรอยู่แล้วแต่ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ย
อืม
พอเอามาไว้ที่คุณแทมเป็นเหมือนประกันน่ะนะแล้วมีคนที่เขาตรวจเพชรอ่ะหรือเล่นเรื่องเพชรเนี่ยไปเที่ยวที่บ้านพอดีเขาก็เลยตรวจกันแล้วคนนั้นเขาก็อาจจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆเพราะว่า
ใช่ เนอะ
เขาคงเกรงใจเออ
เธอเข้าใจไหมเขาคงเกรงใจ
ก็เลยพูดว่ามัน
ก็เสียหน้า
แต่เมื่อวานอ่ะในแฉเขาคงพูดแล้วว่ามันเป็นเพชรปลอมอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ นะไม่ได้เข้าข้างนะฟังให้ดีก่อนนะ
เออ
กลางๆหน่อย
ไม่บางทีมัน แฉมันดึกไงไม่ได้ดู
ก็ไม่ได้ด
อืม
แม่
ูใจเย็นๆนิดนึง
เราต้องตื่นมาทำงานเช้า
ตื่นมาทำงานเช้าแม่
ใจเย็นๆนิดนึง
แล้วตื่นมาก็ยังดูโหนไม่จบเลยจะให้หนูไปต่อแฉหนูก็ไม่ไหวบางที แม่แต่โหนมันก็ยาวมากเมื่อวานน่ะ
โหนก็ยาวเมื่อวาน จ้ะ
ทีนี้คนก็อะละตอนนี้แล้วยังไม่หมดนะ มีคนชื่อเกตเกิดอะไรออกมาอีก
อ๋อ
แม่เห็นไหม
ที่อยู่ใน
มีคลิปเสียง
แชท ที่อยู่ในแชท
แล้ว
อยู่ในกลุ่มนั้น
มีเสียงเลยเขาโทร
มีเสียงอีก
อ้าวตายแล้วตามไม่ทันแล้วเนี่ย
คุยกับคนชื่อเกตว่าเหมือนนี่โดนนะ5 วันนะถูกกาดนะคุณดิวนะล็อกอีก
โอ้ย
เอา
จริงเหรอ
แม่ถึงบอกว่าเอาแล้วกี่วัน ต้องกี่วันกว่ามันจะเพราะตอนนี้กลายเป็นหลายๆคนก็เริ่มที่เคยมีปัญหาหรือว่า นั่นแหละก็เริ่มมีอย่างคุณเกดเนี่ยจริงๆมันมีในแชทชื่อเกดแล้วคุณบอสเนี่ยก็เคยเอ่ยคนชื่อเกดขึ้นมา
อ๋อ
ว่าเหมือนทำเกี่ยวกับ สกุลเงินดอลลาร์
อ๋อ
แล้วเหมือนไปดิวยังรู้แล้วไม่ได้ดูว่ามันเป็นปลอม
ปลอมเป็นเงินดอลลาร์ปลอม
ซึ่งคุณเกดเนี่ยแหละ
โอ้
แล้วพอเสร็จสับเรียบร้อยเหมือนว่าจะต้องใช้เงินอันนี้แหละมึงเลยก็เลยแบบว่า บอกว่าเฮ้ย ยังไปไหนไม่ได้
เพราะเงินนี่มันปลอม
ต้องหาเงินมาคืนก่อนต้องหาเงินมาคืนก่อน
ก็เลยไปล็อกตัวเขาไว้เอา
นี่ไงเงินดอลลาร์จำนวนมากในโรงแรมหรู ที่ดิวอลิสลาเปิดให้พวกหลายคนหนึ่งในนั้นอ้างปล่อยอาวุธสงครามปล่อยดอลลาร์เอาชื่อผมไปอ้างกับคนไปทั่วทั้งที่ไม่รู้จักถ้าขยายผลไปน่าจะเจอขบวนการแบงค์ปลอม
โอ้เรื่องใหม่อีกเหรอ
บ้านเรานี่มันมีอะไรหลายๆอย่าง
ก็นี่ไง ก็มันก็โยงกับดอลลาร์ปลอมไงที่สุดท้ายอ่ะเหมือนคุณเกดกับคุณบอสเขาไม่ได้เช็ค แล้วพอไปเจอว่าเป็นดอลลาร์ปลอมเนี่ย มันก็เลยทำให้มีมูลค่าการเสียหาย
อืม
อืม
แล้วมันก็เลยกลายเป็นเรื่องที่คุณเกศออกมาพูดว่าเขาโดนล็อกตัวไว้
อืม
อืม
เนื่องจากว่าทางคุณดิวต้องการเงินคืน
อืม
ให้หามาให้ได้ แล้วมีภาพประกอบอีกอะแม่อะ
อ่ะ
ซื้อเงินดอลลาร์หวังแลกเงิน 99 ล้าน
อืม
นี่คือคนสนิท ก็คือ คนสนิท อันนี้คือดาราสาวนะมีคนสนิท ชื่อคุณแมน คุณบอส คุณชิน คุณมนัสคุณเท็ดดี้ คุณเกต แล้วก็มีรูปเป็นเงินนะแม่เห็นไหมเอาเงิน 3.2 ล้านดอลลาร์เนี่ยเอา 3.2 ล้านเนี่ยไปซื้อเงินดอลลาร์
อืม
หวังแลกเงินไทย 99 ล้านแบ่งกัน แต่พบว่าเป็นดอลลาร์ปลอม
หมายถึงว่า มูลค่าเกือบ100 ล้านบาทเนี้ยปลอมทั้งหมด
ปลอมทั้งหมด แต่หมายถึงว่าจะเขาสูญเงินไป 3.2ล้านบาท
3.2 ล้านดอลลาร์เนี่ย
เขาเสียแค่ 3.2
อ๋อยัง
เอาเงินล้านเอาเงินบาทไทย3.2 ล้านเนี่ยไปซื้อดอลลาร์
เอาเงิน 3.2 อ๋อล้านดอลลาร์
อ๋อขออภัยเอาเงิน 3.2 ล้านดอลลาร์เนี่ย
เพราะว่าเนี่ยเพราะ3.2มันก็จะตีเท่ากับประมาณ 99 ล้านเนี่ยแหละ
มันต้อง 3.2 ล้านดอลลาร์อ่ะ
โอ้
อ๋อเพื่อจะเอาหวังจะเอาไอเนี้ย ไปแลกเป็นเงิน
ไทย
ไทย 99 ล้าน
แต่ปรากฏมันเป็นดอลลาร์ปลอม เราก็เลยล็อกตัวคุณเกตไว้
หมายถึงมูลค่าแบงค์ที่วางอยู่บนโต๊ะนั่นน่ะ 100 ล้านเลยเหรอ
เนี่ยตอนนี้มูลค่าอันเนี้ย ร้อย
อือหือ
หรอ เก้า อ๋อถ้าแลกเป็นเงินไทยก้อนนั้นที่โต๊ะเนี่ยจะแลกได้99ล้านเหรอ
อืมเพราะว่า3.2ล้านดอล
เดี๋ยวก็ต้องดูแหละว่าไอ้เงิน 3.2 ล้านดอลของเขาเนี่ยเขาเอามาจากไหน
เนี่ยอะไร
อืม
มาจากการซื้อขายอะไร แล้วยังไงจะเอาไปแลกเป็นเงินยังไงคือเหมือนจะไป
ยังไง
ใช้คำว่าฟอกจะถูกไหมไม่รู้เหมือน
ขนลุก
เอออันนี้มันต้องดูว่ามันแลก
กันไง มันต้องดูแล้วล่ะเพราะว่าพี่กันมาแล้วอ่ะพี่กันมาแล้ว
ตาย พี่กันมาแล้วนะ แล้วก็ ตอนนี้ของพี่เมย์น่าจะได้ครบละ
สบายใจละ พี่เมย์
ใกล้ละแพทว่า
พี่ซุงก็สบายใจละ
พี่ซุงก็ได้ครบละ
พี่แทมก็อีกนิดเดียว
อีกนิดนึง
ใครอีกอ่ะไม่รู้ยังไม่เปิดมา